สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เรามาเตรียมตัว ในการที่เราจะ เดินน้ำยานะครับ ขั้นตอน อันนี้คือขั้นตอนที่เราจะเดินน้ำยานะครับ เป็นขั้นตอนที่ต้องการความสะอาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมนะครับว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้าง ส่วนอะไรที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็อย่าพยายามนะครับ ให้มันอยู่ใกล้ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ก็จะมี ใบมีดสองใบนะครับ เตรียมไว้ ผมถนัดขวานะครับ ผมก็ไว้ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นน้ำยาประสานนะครับ แต่ว่าเอาใส่ขวดกาวร้อนเพื่อให้มันง่ายนะครับ ถ้าใช้เซลิ่งมัน เวลามันหลุดแล้วมันแตกนะครับ แล้วก็ฝาอันนี้เราเช็ดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เช็ดด้วยน้ำยารอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ส่วนพวกนี้ก็เป็นชิ้นงานนะครับ ชิ้นงาน อันนี้คือลักษณะของการเตรียมนะครับ การเตรียมตัวที่จะเดินน้ำยาแล้วก็คลิปนะครับ คลิป นะครับ พวกนี้ ก็ดูว่าเราถนัดมือข้างไหนนะครับ แล้วเราก็ดูว่าอะไรที่เราจะต้องหยิบที่เราจะต้องจับนะครับ ให้มันสะดวก เราก็ จัดเอาตามความเหมาะสมของตัวเราเองนะครับ ทีนี้ผมจะพาเดินนะครับ ผมตัดต่อคลิปไม่เป็นนะครับ ผมตัดต่อคลิปไม่เป็น ก็จำเป็นจะต้องทำอย่างนี้แหละครับ ทีนี้ขั้นตอนในการเริ่มเลี่ยมเนี่ย ผมก็จะดูงานที่จะต้องมีการยิงครับ คือเป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อสององค์นี้ นะครับ อันนี้เป็นงานรูปหล่อ ผมจะทำรูปหล่อก่อนนะครับ <coughs> คือพวก กระจกฝาอะไรต่างๆเนี่ย เรากดนะครับ เรากดมัน เรากดได้พอดีแล้วนะครับ เรากดได้พอดีแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ ไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหานะครับ คือเราจะต้องมีการวัดกันอะไรตั้งแต่ตอนที่เรากดแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าพอจะเดินน้ำยาค่อยมาวัดมา ลองนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอน ที่สำคัญ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมสำหรับผ้ารูปหล่อ นะครับ ผ้ารูปหล่อเราก็จะใช้ฝา ใช้ฝาในการ ประคองนะครับ ใช้ฝาในการประคององค์พระ ไม่ได้มีการยิงไฟนะครับ เราจะ ใช้ฝาหน้า ใช้ฝาหน้านะครับ เราจะใช้ฝาตรงนี้นะครับ อันนี้อีกนิดเดียวนะครับผมยิงไฟแค่นิดเดียวนะครับก็จะล็อกพอดี มันอยู่ที่ลักษณะของ มันอยู่ที่ลักษณะของ ของพระด้วยนะครับว่าเราจะ เอาล็อกหมายความว่าเราจะล็อก แบบ ขนาดไหนนะครับ อ่ามันอยู่ที่ลักษณะรูปทรงของพระด้วยนะครับ คือลักษณะเนี้ยประคองแค่นิดเดียว มันก็ล็อกอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีเขี้ยวมีเดือยมีอะไรต่างๆใน ลักษณะของพระอยู่แล้วมันไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้ากรณีที่พระ ที่มันไม่ค่อยมีเขี้ยวนะครับไม่มีเขี้ยวล็อก อย่างเช่นเป็นฐานหนุมานนะครับหรือว่าเป็นรูปทรงเป็นแท่นสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่มีเขี้ยวให้ล็อกเราก็ต้องพิจารณาดูเอานะครับว่า เราจะทำยังไงนะครับอยู่ที่หน้างานเพราะฉะนั้นทฤษฎีเหล่านี้มันไม่ตายตัวนะครับ อันนี้รอให้มันเย็นแป๊บนึงก็ค่อยเดินน้ำยานะครับเราก็มาทำตัวที่สองไว้รอนะครับ คือถ้าเป็นพวกฐาน พระรูปหล่อทั่วๆไปนะครับฐานพระรูปหล่อทั่วๆไปนั้นไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาในการล็อกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีเขี้ยวเยอะครับ มีเขี้ยวเยอะมีตัวล็อกเยอะนะครับ มีตัวจับเยอะ เพราะฉะนั้นเรายิงไฟแค่นิดเดียวนะครับยิงไฟใส่ฐานแค่นิดเดียวมันก็อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณี อย่างอื่นนะครับที่มัน มันไม่มีเขี้ยวให้ล็อกเนี่ยมันก็จะ ต้องพิจารณาเอาตามหน้างานนะครับ อย่าไปยึดติดอันใดอันหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ไฟที่ไม่ได้แรงมากนะครับ นะครับอันเนี้ย ทีนี้ผมก็จะเดินน้ำยานะครับ ผมจะเดินน้ำยาตัวนี้นะครับเราก็เตรียมไว้นะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างอะไรที่เราไม่ได้ใช้ก็พยายาม อย่าให้มันมาเกะกะในมือเรานะครับเพราะว่า อุบัติเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นได้ไวมากนะครับเช่นเวลาเราจับของ บางสิ่งบางอย่างแล้วมันมาติดไปกับผ้ากับอะไรหรือนะครับ ขวดน้ำยาล้มอะไรประมาณนี้นะครับ เราต้อง ต้องดูดีๆนะครับอย่าให้สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ทำให้งานเราผิดพลาดได้นะครับเสียเวลานะ เสียเวลาต้องทำใหม่นะครับ อันนี้ผมเอาน้ำยา แอล โอ ซี ของ แอมเวย์ นะครับ น้ำยาเช็ดกระจกของ แอมเวย์ นะครับอเนกประสงค์ มาใช้เช็ดรู้สึกว่ามันใสนะครับมันใสสะอาดมากเลยนะครับไม่มีคราบไขมันนะ นะครับ ใสสะอาดมาก มันอาจจะแพงไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็คุ้มกับการที่เราจะ ลงทุนทำพวกนี้นะครับ มันมันไม่ได้เปลืองอะไรนะมันไม่ได้เปลืองนะครับ ใส่นิดเดียว แต่ เอ็ม วี อย่างว่าแล้วครับของ เอ็ม วี มันแพงนะแพงก็จริงแต่ว่ามันก็คุ้มนะครับ คือมันงานมันสะอาดนะมันสะอาดได้ไวนะครับ พวกคราบกาวคราบอะไรที่มันติดในกระดาษเนี่ย นะครับผมลอง ผมลองเอา แผ่นเก่าๆนะครับแผ่นเก่าๆที่มัน มันติดนะครับแล้วเอาน้ำยาล้างอะไรต่างๆมันก็ใสดีนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับผม แพงไม่ว่าครับเราลงทุนเพิ่มเติมนิดหน่อยเพื่อให้งานเราออกมาดีก็ก็น่าลงทุนนะครับ เนี่ยอะไรที่มันไม่เต็มเราก็เติมเอานะครับเราก็เติมเอาใจเย็นๆนะครับเดินน้ำยาไม่ต้องไปรีบนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นมือใหม่ๆก็จะรีบ เนี่ยนะครับอันนี้จบไปแล้วนะครับ ทีนี้ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าอันนึงนะครับอยากจะมาเล่าตรงนี้นะครับจุดตรงนี้ ในการเลี่ยม ที่มีสองชิ้น แบบนี้ประกบกันอย่างนี้นะครับ ผมจะมาเล่าตรงนี้ว่า ถ้าแบบนี้เราจะคิดราคายังไงนะครับถ้าแบบนี้เราจะคิดราคายังไง เพราะว่าสององค์นะครับเลี่ยมด้วยกัน อันนี้ผมจะไม่มีราคาตายตัวนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับไม่มีราคาตายตัวผมดูที่ว่า มันยากหรือมันง่ายนะครับในการเข้าแกนยากง่ายต้องดูนะครับว่าพระมีขนาดที่แกน ขอบมันเสมอกันไม่เสมอกันอะไรยังไงนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเลี่ยมด้วยกัน มันต้องถูกนะครับต้องคิดแค่ร้อยนึงอย่างเงี้ยนะครับ ที่จริงความคิดนี้มันไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องนะครับในในในความคิดผมนะครับเพราะว่า บางทีการทำงานที่มันสองชิ้นด้วยกันเนี่ยทำให้ความยากเป็นสองเท่าก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอก คิดราคาอย่างสมมติว่าอันเรา เราเคยเลี่ยมกรอบละร้อยนี่ก็คิดร้อยนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าทั่วไปนะครับถ้าทั่วไป ผมก็จะคิดอยู่ที่ นะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับขึ้นนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับเป็นอย่างต่ำ แต่ถ้าเกิดว่า ลักษณะเหรียญไม่เหมือนกันเช่นขอบหรือว่า มันเข้ายากนะครับเราก็ต้องคิดเพิ่มนะครับเพราะว่ามัน เอาตามความยากง่ายดีกว่านะครับไม่ได้ตายตัวนะถ้าเป็นแบบนี้ผมก็จะคิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้คือเป็นขาประจำกันด้วยนะครับผมจะคิดราคานี้นะครับ ข้อดีคือ ข้อดีนะครับคือเราแต่งแค่รอบเดียวนะแต่งแค่ครั้งเดียวคือได้สองอันเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดว่าเราทำพลาดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำพลาด อันใดอันนึงนะครับ มันก็จะต้องทำใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้อง เราต้องคิดในมุมนี้ด้วยนะครับเราต้องคิดในมุมนี้ด้วยครับ อย่างตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้งิ้วดำนะครับ มันเป็นลักษณะที่ ไม่ได้ เขาเรียกว่า ยังไงดีครับ ไม่มี ไม่ได้สัดส่วนนะครับ ไม่ได้สัดส่วน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาจินตนาการเอาเองนะครับ ว่า จินตนาการเอาเองว่าเราจะเลี่ยมทรงไหนนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมทรง รูปไข่ทรงกลมอะไรต่างๆอันนี้เราจะต้องมาดีไซน์เองนะครับ เราจะต้องมาดีไซน์เอง ผมก็เลยมาดีไซน์ว่าถ้าทรงนี้ถ้าเป็นรูปรูปไข่วงรีมันก็จะดูใหญ่ไปนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็จะดูใหญ่เหมือนกันนะครับ ดูใหญ่มากเกินไป ผมก็เลย ทำเป็นทรงกลมนะครับ ทำเป็นรูปทรงกลม ต้องเล็งดูดีๆนะครับ เพราะว่า อันนี้ต้องมีการยิงนะครับ จะต้องมีการยิงไฟนิดหน่อยนะครับ ยิงไฟใส่ ฝานะครับ เพื่อให้มันลง เพื่อให้มันลงสนิทนะครับ เพื่อให้มันลงสนิท อันนี้เราใช้ฝาล็อกด้วยนะครับ เราจะใช้ฝาในการล็อกด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ต้องยิงไฟนะครับ ยิงไฟก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวครับ ยิงไฟแล้วก็หนีบไปก่อนนะครับ เราก็หนีบไปก่อน แบบนี้นะครับ เรายิงนิดเดียวนะครับ ยิงนิดเดียว ก็เดินอันต่อไปนะครับ ลักษณะการทำงานก็แบบนี้นะครับ เราต้องวางแผนดีๆว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ ถ้าตัวไหนที่เราจะต้องมีการยิงไฟนะครับ เราก็ ทำไปทำก่อนเพื่อที่จะรอให้มันเย็นนะครับ แล้วเราก็ทำตัวอื่นรอไปแบบนี้นะครับ ว่าอันนี้เป็นของเจ้าเดียวกันนะครับ เป็นของเจ้าเดียวกัน เป็นของขาประจำกันนะครับ ต้องเล็งนะครับ ต้องเล็งดีๆ คือถ้าฝาหน้าถ้าเล็งไม่ตรงนะครับ ฝาหลังมันก็ไม่ตรงไปด้วยแล้วครับ เพราะว่ามันต้องเล็งใส่กันนะ เดินน้ำยาก็ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบหนีบไม่ต้องอะไรนะครับ ใจเย็นดูดีๆก่อนนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆหนีบค่อยๆทำไป สำหรับถ้าเป็นมือใหม่ก็ทำไปเรื่อยๆครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จหรอกว่าเดินยังไงนะครับ เดินองค์หนึ่งมันไม่ดีก็เดินสิบองค์สิบองค์ไม่ดีก็ร้อยองค์แล้วครับ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้เองนะครับ ผมบอกเลยว่าถามสิบคนก็ตอบไม่เหมือนกันสักคนแล้วครับ เวลาเราเรารู้เคล็ดลับรู้เทคนิคแล้วเราก็จะรู้เองว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ เราจะรู้เองว่าเราจะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้น ต้องลงมือนะครับลงมือทำนะครับ บางทีเดินเดินไป พอนานๆไปแล้วเราเราไม่ได้จำทฤษฎีอะไรหรอกครับมันเป็นประสบการณ์นะครับ เป็นประสบการณ์จะบอกเราเองว่าถ้าแบบนี้เราจะต้องเดินยังไงนะครับจะต้องทำยังไงมันไม่เหมือนกันนะครับ เราจะต้องเจองานที่หลากหลายเจองานที่ ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็การเปิดบล็อกเนี่ยก็ขยันเปิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมมีบล็อกที่ผมเก็บไว้เนี่ยนะครับ ประมาณ น่าจะ สองพัน กว่าบล็อกนะครับ คิดดูนะครับว่าพระมันมีมี รูปทรงเยอะขนาดไหนนะครับผมมีบล็อกเนี่ยอย่างต่ำเลยนะครับตอนนี้น่าจะ สองพันห้าร้อย บล็อกนะครับผมเก็บนะ ผมจะเก็บไว้นะครับผมจะทำเป็นสารบัญเก็บไว้เอามาใช้นะครับ แต่ว่าถึงจะมีเยอะขนาดนี้ก็ต้องยังเปิดบล็อกทุกวันนะครับ ก็มีงานแบบที่เราต้องเปิดอยู่ดีนะครับ เปิดอยู่เรื่อยๆนะครับ งานบางอย่างก็เปิดครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยนะครับ งานบางอย่างก็เปิดแล้วเอาไว้ใช้ บางอันเนี่ยผมใช้เป็น เอาง่ายๆครับบล็อกเดียวหาเงินได้ หาเงินหมื่นได้ครับก็มีนะครับ บางบล็อกก็ทีเดียวจบนะครับคือมันไม่มีคนเอามาเลี่ยมแบบนี้อีกเลยนะครับก็มีนะครับ การเก็บบล็อกนะการเก็บบล็อกเดี๋ยว คราวหน้าผมจะ มาถ่ายให้ดูนะครับว่าผมเก็บบล็อกยังไงนะครับวิธีการเก็บวิธีการหาบล็อก ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเอามาให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับคนที่มีร้านอยู่ประจำนะครับคือมี ที่นะครับมีส่วนที่สามารถที่จะเก็บที่จะวางได้นะครับเพราะว่าก็กินพื้นที่อยู่นะครับ แต่สำหรับของผมมัน ผมเป็นตึกนะพื้นที่มันกว้างขวางนะครับ มัน คือจะวางจัดยังไงก็ได้นะครับมันกว้างนะครับมันกว้างพื้นที่ผมเยอะนะครับ เนี่ยนะครับก็เดินน้ำยาปกติอย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเดินอีกแค่สององค์นะครับที่เป็นรูปหล่อแล้วผมก็จะจบคลิปนะครับผมก็จะจบคลิปไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย ก็เดินนะครับปกติ ด้านหลังนี้ไม่ต้องซีเรียสแล้วนะครับด้านหลัง ถ้ามันไม่ล็อกก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราจะล็อกแค่ด้านหน้าอย่างเดียว ด้านหลังเราไม่ได้ เราไม่ได้ล็อกไม่ได้อะไรมันนะครับ ก็เป่านะครับเป่าทำความสะอาดทุกครั้งแล้วครับ ทำให้เป็นนิสัยนะครับ ก็หลีกเลี่ยงการใช้ปากนะครับหลีกเลี่ยงการใช้ปากในการเป่าเพราะว่ามันก็จะมีน้ำลายออกไปด้วยนะครับ มันก็จะมีน้ำลายออกไปด้วย ก็ฝึกเอานะครับ แต่บางทีเราชินบางคนใช้ปากเป่าจนชินก็ มันชินนะครับ อันนี้ผมใช้ ตัวเป่าลมนะครับใช้ตัวเป่าลม <coughs> อันนี้เป็นรูปหล่อ เรื่องการเล็งการดูมุมดูอะไรต้องใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องกลัวมันช้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเร่งรีบหรือว่าเราไม่รอบคอบตรงนี้ทำให้งานต้องทำใหม่หมดเลยนะครับมันไม่คุ้มกันนะ เสียเวลาตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็งานทีเดียวจบนะครับ ถามว่าผมเคยทำงานผิดพลาดนะครับผมบอกเลยครับเกือบทุกวัน นะครับเกือบทุกวัน ความผิดพลาดนะครับ ส่วนมากผมความผิดพลาดผมคือเดินน้ำยาไม่เต็มนะครับเพราะว่าเราสายตาไม่ค่อยดีนะครับ สายตาไม่ค่อยดีแต่ว่าเป็นการเดินไม่เต็มซึ่งเรามาเช็คทีหลังแล้วเราสามารถเติมอีกได้นะครับอันนี้มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คือว่าเราเดินทิ้งไว้เงี้ย ผมก็จะมาส่องกับแสงไฟดูนะครับเวลาจะเอาคลิปออก เราไม่เห็นเอ้าตรงนี้ยังไม่เต็มนะครับเราก็แก้นะครับคือต้องรีบแก้นะครับ มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่รีบแก้ไขนะครับ เราปล่อยเลยไปพอเราไปตัดไปแต่งมันก็รั่วครับมันก็รั่วอย่าให้ไปถึงขั้นตอนนั้นนะครับ คือให้เราเช็คก่อนที่เราจะ เอาไปแช่น้ำเนี่ยเช็คดีๆก่อนนะครับเช็คดีๆก่อนว่ามันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สายตานี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะครับสายตานี่สำคัญอยู่นะครับ ตัวนี้ด้านหลังคงต้องยิงไฟอีกนะครับเพราะว่า มันมีการเผยที่เยอะอยู่นะ อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดฐานเขา ฐานเขาเขาหนาครับ ฐานหนาก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเราก็ยิงไฟเอานะ เรายิงไฟได้นะครับไม่มีปัญหา ยิงไฟก็ ก็มองมุมหนึ่งก็เป็นการดีนะครับ จะได้ล็อกแน่นๆนะครับ อันนี้ล็อกทั้งข้างหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ทวดลักษณะท่านก็จะหน้าท่านจะดูคล้ำๆนิดนึงนะครับ โอเคไม่มีปัญหานะครับอันนี้ ไม่มีปัญหา รอให้เย็นนิดนึงนะครับ อ่าเราก็มาเดินตัวนี้นะครับตัวนี้เย็นแล้ว อ่า เฮ้ยตัวนี้ผมเดินไปแล้วโทษทีนะครับตัวนี้เดินไปแล้วโอ้ลืมนะครับ อ่าเดินตัวนี้เลยนะครับ <coughs> ถามว่าน้ำยาใช้ยี่ห้อไหนนะครับผมใช้อยู่ช่วงนี้ก็ใช้เฉพาะ เอ อี ซี นะครับ ช่วงนี้ผมใช้ เอ อี ซี นะผมก็ไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่นนะครับ อันนี้ด้านหน้ายังไม่เต็มนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะซ่อมทีหลังนะครับ เราไม่ต้องรีบนะครับในการซ่อมกันอะไรอย่าไปรีบนะครับ ยิ่งรีบซ่อมมันยิ่งไปเรื่อยนะครับ แต่ให้เราจำไว้ว่ามันเป็นข้างหน้าหรือข้างหลังนะ <coughs> เราก็ค่อยๆซ่อมไปนะครับ <coughs> ให้มันเซ็ตตัวให้มันแห้งดีก่อนนะครับเราค่อยซ่อม อันนี้ผมก็จำได้ว่าผมจะต้องซ่อมด้านหน้านะครับผมจะต้องซ่อมด้านหน้านิดนึง ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เนี่ย ผมจะรอซ่อมด้านหน้านิดนึงนะครับผมจะรอให้แห้งก่อนนะครับรอให้แห้งก่อน โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปครับ